Ranger Stormtrak สี่คูณสอง สีเทาสวยๆ วันนี้นะคะน้องไอมารีวิวให้ได้ชมแล้วค่ะ คันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอัปเดต สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ ใครที่ตามหาเกียร์ e-shifter บอกเลยว่าน้องไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้มาเป็นเกียร์ยาว สิบ สปีดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันนะคะ ว่าคันนี้เรามีออปชันอะไรน่าสนใจกันบ้าง แล้วก็ราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สีเทาคันนี้บอกเลยว่าส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ มาคลิปนี้เรามาดูออปชันรุ่นนี้กันก่อนค่ะสำหรับ Ranger Stormtrak นะคะ บอกเลยว่า Ford เราทำคือ สอง รุ่น สอง แบบเนาะมี สี่คูณสอง แล้วก็ สี่คูณสี่ หน้าตาน้องนี่คือเหมือนกันนะคะ ทุกคนต่างกันตรงขับเคลื่อนสี่ล้อกับ สอง ล้อเท่านั้นนะคะ ราคาต่างกันนิดนึงสำหรับคันนี้ก็เป็น สี่คูณสอง นะ กระจังหน้าเขาเป็นแบบดีไซน์คือเอกลักษณ์ของเราแหละนะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือ Ranger อะคริลิกด้านบนตรงฝากระโปรงให้แบบนี้นะคะ ซึ่งก็นูนขึ้นมานิดนึงตรงฝากระโปรงนะคะ ตัดด้วยตัวรถที่เป็นสีเทานะ กลมกลืนกันแล้วก็สวยมากๆค่ะ ไฟหน้าในรุ่นของ Stormtrak นะคะ คันนี้ก็มาเป็นแบบไฟหน้าแบบตัวท็อปเรานะคะ คือเป็น Matrix แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัติด้วยลดแสงแยงตาจากคันหน้าให้เราด้วยนะคะ ออปชันของไฟนี่คือมาเป็นแบบจัดเต็มเพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปเนาะ คันไหนที่เป็นตัวท็อปนะก็ได้เป็นไฟหน้า Matrix ให้แบบนี้ค่ะ ส่วนตรงกระจังหน้าเห็นไหมคะว่ามีไฟเป็น เอ ยู เอ็กซ์ Lamp แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีเฉพาะรุ่นของตัว Stormtrak เท่านั้นนะ มีทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ไฟตัวนี้จะทำงานควบคู่กับตัวไฟสูงให้นั่นเองค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีดำเงาสวยๆให้แบบนี้ แล้วก็นี่นะคะ ด้านหน้าตรงกันชนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตัดเป็นสีแดงให้แบบนี้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในรุ่นของตัว Stormtrak เลยนะคะ มีแค่รุ่นนี้เลยชายกันชนด้านหน้าเป็นสีโครเมียมให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นห่วงลากจูงให้ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ คือเขาเป็นตัวท็อปแล้ว ได้เป็นแค่ขับสอง แต่ว่าออปชันในเรื่องของตัวการขับขี่นะคะ คือมาให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหลัง เอ อี บี ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตัวจับความเร็วถนนนะคะ ตัว Adaptive Cruise Control ที่ทำงานไปจนถึงจุดหยุดนิ่งให้เนี่ย ตัวนี้ก็มีมาให้หมดเลยนะคะ ด้านข้างกันบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ล้อที่เป็นเอกลักษณ์ในรุ่นของตัว Stormtrak นะคะ เขามาเป็นล้อไซส์ ยี่สิบ นิ้วให้แบบนี้เห็นไหม เป็นสีดำมาร์คสีแดงให้แบบนี้นะคะ ตัดกับตัวล้อที่เป็นสีดำให้แบบนี้ก็คือสวยมากๆค่ะทุกคน ล้อเนี่ยจะมาเป็นไซส์ ยี่สิบ ให้เลยนะคะ ช่วงล่างของรุ่น Stormtrak เนี่ยโช้คอัพมาเป็น monotube ให้นะคะ เวลาขับขี่ก็นุ่มหนึบขึ้นเนาะ พร้อมกับตัวดิสเบรกให้ถึง สี่ ล้อเลย คันนี้จะเป็น bi-turbo นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดของเราเนาะ ด้านข้างแก้มนี่ก็มาเป็นเกลี้ยงๆแล้ว เพราะว่าเขาเป็น Euro Five สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะ เขาก็มาแบบเกลี้ยงๆดำๆล้วนๆให้แบบนี้นะคะ มี ดี พี เอฟ มาช่วยกรองเขม่าด้วยพร้อมกับตัว Auto Start Stop ให้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวแบบนี้พร้อมกับปรับแล้วก็พับไฟฟ้า มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้นะคะ มีให้แบบนี้เลย เวลาเราเปิดประตู นี่ก็จะมีไฟส่องด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ยังมีตัวที่เป็นไฟแบ่งโซนนะคะ เวลาเราไปเที่ยวใช้รถคันนี้ไปท่องเที่ยวนะคะ เราสามารถปิดเปิดไฟคือเลือกความสว่างได้เลยว่าเราจะเปิดด้านหน้าด้านข้างหรือว่าให้เขาสว่างรอบคันให้แบบนี้ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ และที่กระจกตรงนี้นะคะ ก็ยังมี blind spot ค่ะ มีมาให้หมดเนาะ lane keeping lane centering มีมาให้ครบ ด้านบนนะคะ อันนี้เป็น signature ของรุ่น Stormtrak เลย ใครที่ซื้อรุ่นนี้นะคะ ก็เนี่ยเพราะอยากได้ตัวราวหลังคาตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะปรับระดับหรือว่าปรับเขาเรียกว่าไขว้กันไปไขว้กันมานะคะ เวลาเราวางบรรทุกของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้จะมีในรุ่นของตัว Stormtrak เท่านั้น บางคนออกไปรุ่นอื่นนะคะ ก็อยากได้เป็นตัว Sport Bar ตัวนี้ ตัวราวหลังคาตัวนี้นะคะ เพราะตัว Sport Bar อยู่ด้านหลังตัวนี้ ซึ่งตัว Sport Bar นี่เขาจะปรับระดับได้ด้วยนะคะ เลื่อนมานะคะ สามารถเลื่อนไปจนถึงด้านท้ายเลยนะคะ จุด mark ของเขาไม่ใช่จุด mark จุดเลื่อนเนาะ เห็นไหมคะ ตรงสีดำๆนะ ลูกค้าก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนแบบนี้ได้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยปรับตั้งขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เวลาเราปรับตั้งขึ้นนะคะแล้ววางของพาดเข้าไปเขาก็จะเชื่อมเข้าไปตัวเนี่ยเชื่อมมากับตัวราวหลังคาด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ล้อก็สวยๆแบบนี้นะมีสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เป็น Stormtrak มีเฉพาะรุ่นของ Stormtrak นะ รถเนี่ยเป็นสีเทา สติกเกอร์เขาเป็นสีดำอาจจะดูกลืนๆกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าสวยมากๆค่ะ ไฟท้ายในรุ่นของตัว Stormtrak นะคะ เขาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้จากโรงงานมาให้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เขาก็เท่แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับตัวกล้องที่เป็นตัวกล้องถอยด้วยนะคะ แล้วก็เขาเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาค่ะ อย่างที่บอกนะคะอะคริลิก Stormtrak ให้แบบนี้ เวลาเราวางของด้านท้าย ตรงนี้ก็คือล็อกฝาท้ายนะคะ ยังเป็น manual อยู่นะ สามารถอัปเกรดเป็นตัวล็อกฝาท้ายไฟฟ้าได้นะคะ ของศูนย์นี้ค่ะ กันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นเบ้าแบบนี้นะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ อย่างที่ไงบอกนะมีทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะ ตัวนี้ก็ตัดเป็นสีดำแบบนี้เนาะ ด้านข้างก็จะมีเป็นบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ เวลาเราขึ้นลงท้ายกระบะก็เหยียบขึ้นกันได้เลยนะ ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วก็สวยแล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าออกไปปั๊บติด roller นะ roller ก็จะมีงานของศูนย์นะติดตั้งกันได้ค่ะ ส่วนภายใน ภายในได้มาเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น bucket seat โอบกระชับตัวผู้ขับนะ เวลาเราขับทางไกลก็ไม่เมื่อยนะคะ ขับนั่งก็สบายมากๆเลยพร้อมกับตัวเบาะปรับไฟฟ้าให้นะคะ สะดวกสบายมากๆ ได้คู่หน้าด้วยนะ รุ่นนี้ก็มีไฟ Ambient Light สวยๆ แบบนี้เห็นไหมคะ ส่องสว่างเป็นแสงสีฟ้าให้แบบนี้นะ ตัวใหม่เขาตัวใหม่เขาจะมีแค่ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็คือฝั่งนู้น จอเนี่ยก็เป็น สิบสอง นิ้วเลยนะคะ พร้อมกับตัวชาร์จไร้สาย มี เอ ยู เอ็กซ์ บี ยู เอส บี สอง ไทป์ให้เลือกเหมือนกันนะคะ หัวเกียร์เป็น สิบ speed ก็เป็นหัวเกียร์แบบเป็นแบบยาวแล้วนะสำหรับ สี่คูณสอง ค่ะเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบนะคะ Auto Start Stop แล้วก็โหมดการขับขี่ยังมีให้เลือกถึง สี่ โหมดด้วยกันนะคะ P ตัวนี้ก็เป็นปิดเสียงเซ็นเซอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว Traction Control มีมาให้เสร็จสรรพเลย Airbag เจ็ด จุดนะคะสำหรับ Stormtrak ก็คือเพิ่มตรงหัวเข่าเข้าไปด้วยนะคะ Adaptive Cruise Control อยู่ฝั่งนี้นะ รักษาระยะห่างจากคันหน้าให้ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยคือเทคโนโลยีการขับขี่มีจัดเต็มอะทุกคน ด้านหลังก็เป็นจอดิจิตอล สิบสอง นิ้วนะคะ มาพร้อมกับนี่ตัว Push Start ให้นะคะ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวกับระบบไฟให้ทั้งหมด เขาไม่ต้องเป็นตัวปรับสูงต่ำแล้วเห็นไหมคะ เพราะว่าเขาได้เป็นไฟหน้า matrix ซึ่งตัวไฟหน้า matrix เนี่ยเขาก็จะปรับสูงต่ำให้ออโต้เลยนะ ที่วางแก้วมีมาให้ครบค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบรุ่นของ Ranger Stormtrak เอาไว้นะ อย่างที่บอกเลยนะคะ มีสี่คูณสองกับสี่คูณสี่นะคะ อยากได้รุ่นไหน อยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ แล้วก็เนี่ยคันนี้นะคะ มีอยู่คันเดียวเท่านั้นสี่คูณสองพร้อมส่งมอบ แล้วก็ส่วนลดเยอะที่สุดด้วยคันนี้นะคะ ใครอยากได้โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ